สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน ต้มยำไก่ จินซื้อมาต้มยำไก่แล้วก็จะมีหมูทอด ไก่ทอด แล้วก็จะมีแหนมนี่แหละก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมีปลาแดกบองเนาะพี่น้องมื้อนี้นี่เออเอาซ้อนนี่ล่ะปลาแดกบองแดงๆเลยปลาแดกบอง นี่ไง นี่จำปลาแดกบอง จินสั่งกับพี่เพนนะจ้านี่ปลาร้าสับอร่อยอร่อยแล้วก็มีข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆพี่น้อง ไปกินกันเลยพี่น้องเอ๋ยมีข้าวเหนียวร้อนๆสดหนาวๆสดน้ำน้ำต้มยำไก่ แล้วก็มีแตง แตงกินเอาไว้นี่แหละมามาจะมากินข้าวนำกัน ต้มยำไก่วันเนี้ยหนาวหนาวสดน้ำร้อนๆเลยพี่น้องปลาร้าสับ จินสั่งพี่เพนนะจ๊ะนี่ปลาร้าสับแดงๆเลย มากินกันเลย สดน้ำร้อนๆเลยพี่น้องอืมไม่หมูทอดแจ่วปลาแดกจ้ำๆเลยพี่น้องหมูทอดกับข้าวเหนียวเนี่ยจิ้มปลาแดกอืมสดน้ำกันอืมฮ้อนๆเลยเด้อจ้ะต้มยำไก่อืมต้มยำไก่เหนียวหมูทอดอืมกับข้าวเยอะเลยมีไก่ทอดนะพี่น้องหนังมันกินกับปลาร้าสับสุดยอดแล้วพี่น้อง กินบ่ได้เอาแนวมาใส่กระดูก น่าจะเป็นไก่เหลืองนะเนี่ย หนาวหนาวสด สดน้ำอร่อย ลงคอดี หมูทอด ปลาแดกบอง อืมแซ่บคักเนาะ ต้มยำไก่อะ ร้อนๆเลย สดๆเลย อืม นี่แหละหน้าหนาว หมูทอด อืม หมูทอดก็แซ่บ หนังไก่นี่แหละมันตัวอ้วน <laughs> แต่มันก็แซ่บ กินหนึ่งข้าวเหนียวย่างลายเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน แนวกินหลายๆมื้อนี้ แหนม แหนมหมู แซ่บอยู่ อืม แหนมหมูมาละสิบ สิบห้า น่ากินอยู่พี่น้อง แหนมหมู จินบ่ค่อยได้แกงอิหยังกินเลยเนาะจ้ะนะ จินบ่สะดวก อืม อาจสิเป็นไก่เหลืองจินว่า อืม ไก่อะ อืม กระดูก หนาวๆสิสด สดน้ำมันร้อนเนาะจ้ะ อืม จินซื้อมายี่สิบบาทต้มยำ นี่แหละแนวอ้วนพี่น้อง ปลาแดกกับ หนังไก่ทอด อืม แหนมแซ่บอยู่จ้ะ น่ากิน กับข้าวหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หมูทอดแหนม โอ้อิ่มแล้วค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆเลยน้ำต้มยำไก่นะจ๊ะเนาะ อ่าไปแล้วค่ะสำหรับคลิปอ่ากินต้มยำไก่แล้วก็มีหมูทอดมีแหนมมีไก่ทอดมีปลาร้าสับ ค่ะเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ๊ะเนาะจั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย